มีดาวเทียมหลายพันดวงที่บินอยู่รอบโลก บางอย่างจำเป็นสำหรับการสื่อสารและ จี พี เอส ส่วนอื่นๆเอาไว้ตรวจสอบสภาพอากาศและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในปี สองพันเก้า หนึ่งในดาวเทียมเหล่านี้กำลังโคจรรอบโลกของเราและสแกนคลื่นที่สะท้อนจากพื้นผิวโลก ดาวเทียมกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากดาวเคราะห์ แต่มันกลับเจอบางอย่าง บางอย่างที่เปลี่ยนหลักการศึกษาระบบนิเวศของโลกไปโดยสิ้นเชิง แหล่งที่มาของคลื่นไม่เป็นที่รู้จักเลย นักวิทยาศาสตร์ต้องการทราบลักษณะของคลื่นเหล่านี้ ดังนั้นพวกเขาจึงปรับอุปกรณ์ของดาวเทียมให้มีความถี่ที่ต้องการ และเฝ้าสังเกตมาที่โลก ในตอนนั้นพวกเขาเห็นแสงสีแดงที่ไม่รู้จักรอบโลกทั้งใบของเรา ในบางที่แสงนั้นสว่างน้อย และในขณะที่บางที่แสงกลับสว่างจ้า ในตอนแรกทุกคนคิดว่ามันเป็นแสงอาทิตย์ที่สะท้อนจากโลกและทำให้เกิดอนุภาคสีแดงที่ไม่รู้จัก อย่างไรก็ตาม การวิเคราะห์พบว่าแหล่งกำเนิดแสงอยู่บนดาวของเรา และไม่เคยมาจากชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ แสงอาจเป็นผลมาจากมนุษยชาติ อย่างแสงไฟของเมือง ควันไอเสีย หรืออย่างอื่น แต่อีกครั้ง นักวิทยาศาสตร์คิดผิดไป แสงสีแดงที่สว่างที่สุดถูกแผ่ออกมาจากสถานที่ที่ไม่มีมนุษย์ ที่นั่นไม่มีร่องรอยของอารยธรรมสมัยใหม่ ปรากฏว่าสถานที่เหล่านั้นเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ คลื่นที่สว่างที่สุดมาจากป่าอเมซอน พื้นที่เพาะปลูกที่อยู่ทางตะวันตกตอนกลางของสหรัฐ ป่าไม้ผลัดใบทางตอนเหนือ และพื้นที่สีเขียวอื่นๆ เพื่อทำความเข้าใจสาเหตุของการส่องแสงสีแดงของดาวเคราะห์ นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มศึกษาพืชใหม่อีกครั้ง ต้นไม้ ใบไม้ หรือใบหญ้าที่มีชีวิตทุกต้นดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ และสร้างออกซิเจนที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต พืชสามารถทำได้เพราะความสามารถในการดูดซับแสงแดด โดยกระบวนการนี้ถูกเรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง มันเกิดขึ้นเพราะพวกมันไม่ได้ดูดซับแสงแดดทั้งหมดที่ส่องเข้ามา พวกมันทำให้แสงส่วนหนึ่งกลับคืนไปในรูปแบบของแสงสีแดง และส่วนนี้เป็นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากแสงแดดที่ได้รับทั้งหมด แสงสีแดงจำนวนเล็กน้อยนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ถ้าคุณมองดูต้นไม้นับล้านจากระยะไกล ก็จะสังเกตเห็นคลื่นได้ แต่ถึงกระนั้นด้วยความช่วยเหลือของอุปกรณ์พิเศษ กระบวนการสังเคราะห์แสงแบบใหม่ที่ถูกเรียกว่าคลอโรฟิลล์ฟลูออเรสเซนต์ นี่เป็นการค้นพบที่สำคัญอย่างมากที่ช่วยให้ผู้คนสามารถติดตามสถานะของธรรมชาติได้ ก่อนหน้านี้การที่ต้นไม้เปลี่ยนสีช่วยให้เราเข้าใจว่ามีบางอย่างผิดปกติกับป่า อย่างเช่นหากต้นไม้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง แสดงว่าต้นไม้นั้นไม่แข็งแรง และเราสามารถสังเกตสภาพของพืชผ่านดาวเทียมได้ แต่มีข้อยกเว้นหลายอย่างสำหรับวิธีนี้ ในฤดูใบไม้ร่วง ในหลายภูมิภาค ต้นไม้เกือบทั้งหมดเปลี่ยนเป็นสีเหลือง และใบไม้ก็หลุดร่วง แต่อย่างไรก็ตาม ระบบเฝ้าสังเกตนี้ก็ไม่ได้มีประสิทธิผลมากนัก หากเราเห็นต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงเพราะใบเหลือง แสดงว่าสายไปแล้วที่จะรักษามัน การเปลี่ยนแปลงใดๆของแสงสีแดงทำให้สามารถระบุปัญหาของพืชได้ก่อนที่ใบไม้จะเปลี่ยนสี และสิ่งนี้จะช่วยให้ทำบางอย่างได้ทันเวลา เป็นเพราะดาวเทียม ผู้คนสามารถเห็นพื้นที่ปัญหาของโลกได้ นอกจากนี้ แสงยังช่วยให้เข้าใจถึงปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนที่ปล่อยจากต้นไม้ เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาของพืชได้ก่อนที่มันจะเกิด แสงยังมาจากสาหร่ายและแพลงก์ตอนพืช ออกซิเจนในบรรยากาศกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากมหาสมุทร โดยในทางทฤษฎีนั้น มันเป็นไปได้ที่จะสแกนดาวเคราะห์ดวงอื่นเพื่อค้นหาแสงสีแดง เพื่อทำความเข้าใจว่าดาวเคราะห์ดวงใดมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการอาศัยได้ นั่นก็เพราะว่าแสงสีแดงไม่ได้มาจากโลกของเราเท่านั้น ในส่วนลึกของอวกาศ เมื่อมองผ่านกล้องโทรทัศน์ คุณสามารถเห็นเนบิวลาหัวม้า ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สวยงามที่สุดในจักรวาลได้ โดยมันอยู่ในกลุ่มดาวนายพราน ผู้คนเรียกมันอย่างนั้น เพราะคล้ายคลึงกับหัวม้ากลับด้าน เนบิวลานี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด พื้นที่ขนาดใหญ่นี้สว่างไสวด้วยสีแดงสด การส่องแสงที่สวยงามนี้เป็นไปได้ เพราะมีดาวสีน้ำเงินที่มีพลังมหาศาลอยู่ภายในเนบิวลา พลังงานของพวกมันถูกดูดซับโดยสสารที่พบมากที่สุดชนิดหนึ่งในจักรวาล ไฮโดรเจน อะตอมของไฮโดรเจนได้รับประจุที่แข็งแรงจากดาวฤกษ์ที่มีพลังมหาศาล จนปล่อยแสงสีแดงออกมาเมื่อพวกมันชนกับอิเล็กตรอน ลองนึกภาพว่าดาวที่มีพลังมหาศาลกำลังลุกไหม้อยู่ใกล้ระบบสุริยะของเรา หรือถ้าโลกของเราอยู่ในเนบิวลาหัวม้า บางทีเราอาจจะไม่สังเกตเห็นแสงสีแดง ดังนั้นเราจึงอาศัยอยู่ในแสงนี้ เราสามารถสังเกตเห็นเนบิวลาหลากสีที่สวยงามได้จากข้างๆเท่านั้น ซึ่งอยู่ห่างจากเนบิวลาหลายพันปีแสง กลับมาที่โลกของเรากัน ยังไงก็เถอะ มันยังมีแสงเรืองๆที่น่าทึ่งอีกแสงหนึ่งอยู่รอบๆโลก มันดูเหมือนจะกระพริบเป็นจังหวะ ส่องแสงระยิบระยับด้วยสีต่างๆ และเปลี่ยนแปลงรูปร่างอยู่ตลอดเวลา หากคุณมองดูโลกของเราผ่านอุปกรณ์พิเศษ คุณจะเห็นว่ามันอยู่ภายในฟองอากาศซึ่งกระพริบเป็นจังหวะ ชั้นของฟองค่อนข้างหนา มันครอบคลุมดาวเคราะห์ที่ระดับความสูง แปดสิบถึงหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเหนือพื้นผิว แม้แต่สถานีอวกาศนานาชาติก็ยังบินอยู่ภายในแสงนี้ ดาวเทียมเกือบทั้งหมดที่อยู่รอบโลกก็อยู่ในโซนนี้ด้วย มันถูกเรียกว่าไอโอโนสเฟียร์ มันช่วยทำให้มั่นใจถึงการทำงานของระบบสื่อสารและระบบนำทาง ซึ่งช่วยให้สัญญาณวิทยุและ จี พี เอส เข้าถึงโทรศัพท์มือถือของเราได้ ไอโอโนสเฟียร์เป็นชั้นของอนุภาคที่มีประจุซึ่งแยกชั้นบนของบรรยากาศออกจากพื้นที่บริสุทธิ์ กล่าวง่ายๆว่านี่คือขอบโลกของเรา มันเป็นขอบเขตระหว่างที่เราหายใจได้กับที่ที่เป็นสุญญากาศสมบูรณ์ แสงแดดดึงอิเล็กตรอนหนึ่งหรือสองอิเล็กตรอนจากก๊าซรอบโลก ดังนั้นก๊าซเหล่านี้จึงกลายเป็นอนุภาคที่มีประจุ การสะสมของอนุภาคที่ลอยอยู่จำนวนมากเหล่านี้ทำให้เกิดชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ มันเปลี่ยนรูปร่างและขนาดของมันอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากดาวเคราะห์หมุนรอบแกนของมัน และแสงแดดก็ส่องลงมาไม่สม่ำเสมอ ในระหว่างวัน ไอโอโนสเฟียร์จะมีขนาดใหญ่กว่าในเวลากลางคืนเสมอ ด้วยเหตุนี้มันจึงดูขยับเป็นจังหวะและเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆ ความไม่เสถียรนี้ทำให้อายุการโคจรของดาวเทียมสั้นลงและมักจะทำให้ดาวเทียมไม่ทำงาน แต่มันก็ยังช่วยในการสื่อสารได้อยู่ สัญญาณวิทยุและ จี พี เอส เคลื่อนที่ผ่านมัน และสะท้อนจากอนุภาคที่มีประจุ แล้วบินไปยังโทรศัพท์และอุปกรณ์นำทางของเรา โลกไม่เพียงแต่เรืองแสง แต่ยังเต้นเป็นจังหวะด้วย การเต้นที่ไม่รู้จักนี้มาจากพื้นผิวหรือส่วนลึกของดาวเคราะห์ การเต้นเกิดซ้ำๆทุกๆ ยี่สิบหก วินาที และไม่เคยหยุด เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันก็คล้ายกันกับหัวใจมนุษย์ ที่ทำงานเกือบตรงกลางหน้าอก การเต้นของโลกก็มาจากศูนย์กลางของโลก ที่เส้นศูนย์สูตร แต่ไม่ทราบตำแหน่งที่แน่ชัดของแหล่งที่มา ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นักแผ่นดินไหววิทยาได้ค้นพบการเต้นที่เรียกว่าไมโครไซซึมในสหรัฐอเมริกา กว่า ห้าสิบ ปีผ่านไป และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ยังไม่ทราบถึงธรรมชาติของปรากฏการณ์นี้ ดูเหมือนว่าโลกของเราจะมีหัวใจซ่อนอยู่ภายในเปลือกโลกเลยล่ะ จากการวิจัยพบว่าหัวใจดวงนี้อาจจะตั้งอยู่ทางใต้หรือศูนย์ของเส้นศูนย์สูตรของมหาสมุทรแอตแลนติกในอ่าวกินี ซึ่งถูกเรียกว่า Bight of Bonny ทุกฤดูหนาวการเต้นจะเพิ่มขึ้น แต่ความแรงของมันจะกลับมาอ่อนลงอีกครั้ง นักวิทยาศาสตร์เริ่มสำรวจสถานที่นี้ และหยิบยกทฤษฎีที่ว่ามหาสมุทรสร้างการเต้นนี้ขึ้นมา คลื่นนั้นข้ามพื้นผิวและกระทบไหล่ทวีปของโลก ผลกระทบนี้ทำให้พื้นมหาสมุทรเสียรูป การกระแทกกับพื้นผิวเรียบก็ทำงานบนหลักการเดียวกัน หากใช้ค้อนแผ่นเปลือกโลกใดๆ คุณจะรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนผ่านวัตถุจังหวะเดียวกันนี้ เกิดขึ้นโดยคลื่นที่กระทบชายฝั่ง มีคลื่นอยู่ทั่วโลกไม่ใช่แค่เส้นศูนย์สูตรเท่านั้น เหตุใดจึงมีไมโครไซซึมที่เส้นศูนย์สูตรกันล่ะ นั่นเป็นเพราะตรงนี้ดวงอาทิตย์ทำให้โลกร้อนที่สุด พลังงานแสงอาทิตย์ทำให้มีพายุและลมเพิ่มขึ้นและเร่งความเร็วของกระแสน้ำในมหาสมุทร นอกจากนี้ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นักธรณีวิทยาพบว่าไมโครไซซึมเต้นแรงในช่วงที่เกิดพายุเมื่อคลื่นกระทบฝั่งแรงขึ้น แต่ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่เห็นด้วยกับทฤษฎีนี้ นักวิจัยบางคนเชื่อว่าโลกกำลังเต้นเป็นจังหวะเนื่องจากแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิด และมีภูเขาไฟลูกหนึ่งอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งใน Bight of Bonny นี่แหละ แหล่งกำเนิดการเต้นนี้อยู่ใกล้กับภูเขาไฟแห่งนี้ แต่การสังเกตต่อไปนั้นแสดงให้เห็นว่าไมโครไซซึมนั้นสามารถพบได้ในทุกที่ของอ่าวกินี แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงไม่สามารถพิสูจน์สมมติฐานใดๆได้